สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่เดินหน้าประเทศไทยกับผมบัญชาชุมชัยเวชนะครับวันนี้เดินหน้าประเทศไทยนั้นจะพาท่านผู้ชมมาทำความเข้าใจกับองค์การมหาชนองค์การหนึ่งนะครับซึ่งมีหน้าที่ในการขับเคลื่อนเกี่ยวกับเรื่องของ ทั้งดูแลตลอดจนตัวบทกฎหมายสำคัญที่จะออกมาในยุคที่เรากำลังจะเป็นเศรษฐกิจดิจิทัลคำว่าเศรษฐกิจดิจิทัลจึงจำเป็นจะต้องมีกฎหมายเข้ามารองรับครับและประเด็นที่น่าสนใจกับกฎหมายที่ขณะนี้กำลังพูดถึงก็คือเรื่องของกฎหมายไซเบอร์นี่เป็นภาษาชาวบ้านกันนะครับ ลักษณะความสำคัญมุมมองและผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับกฎหมายฉบับนี้วันนี้ท่านผู้ชมจะได้เข้าใจอย่างละเอียดที่สุดเพื่อที่จะตอบโจทย์ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจประเทศไทยในยุคเศรษฐกิจดิจิทัลกันต่อไปนะครับวันนี้เดินหน้าประเทศไทยนั้นได้เรียนเชิญคุณสุรางคณาวายุภาพซึ่งเป็นผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์อยู่กับเราแล้วนะครับสวัสดีครับท่านผู้อำนวยการครับ
สวัสดีค่ะ
ครับก่อนอื่นหน่วยงานนี้องค์กรนี้เป็นองค์การมหาชนใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
มีหน้าที่และบทบาทคืออะไรครับ
บทบาทหลักเนี่ยนะคะคือต้องการโปรโมท e-commerce e-transaction รวมทั้ง
อ่าฮะ ครับ
e-government
อืมฮึ
เพื่อทำให้มันเติบโตเพิ่มมากขึ้นทั้งปริมาณและมูลค่าค่ะอันนี้บทบาทหลักนะคะ
อืม อืมฮึ
แต่ในช่วงนับจากเราตั้งมา สาม ปีกว่าเนี่ย
ครับ
เราก็พบว่าคนทำ e-commerce e-government เยอะเลยนะคะ
อืมฮึ
แต่ว่าขาดการเข้าไปทำงานหลังบ้าน เหมือนที่เวลาเราจะถ่ายทำรายการนี้ต้องมีการจัดไมค์จัดอะไรแล้วแต่ไฟเต็มไปหมดเลยค่ะค่ะ
อ๋อ ใช่ จัดแสงจัดกล้องทุกอย่างอืม
ในงานหลังบ้านครอบคลุมเรื่องอะไรนะคะ ก็จะพูดถึงเรื่องมาตรฐาน
อืมฮึ ครับ
วันนี้เราคงสงสัยว่าเอ๊ะทำไมข้อมูลที่ส่งข้ามระหว่างหน่วยงานมันส่งกันไม่ได้
อืมฮึ
เพราะเราอาจจะไม่ได้กำหนดมาตรฐานกันขึ้นมาก่อนว่า
อ่าฮะ อืม
จะตกลงกันว่าข้อมูลที่จะส่งนั้นจะเรียกว่าอะไรจะโค้ดอะไรไงนะคะ
อืม อืมฮะ
อย่างที่สองคือเราพูดถึงเรื่องของ Cyber Security
ถูกครับ
วันนี้เนี่ยเรามีปัญหาภัยคุกคามพอสมควร
ใช่
ไม่ใช่เกิดเฉพาะในประเทศเรานะคะเกิดทั่วโลกเลย
ครับ อืม
ก็เหมือนกับเราเห็นข้อดีของอินเทอร์เน็ต แต่มันก็จะมีข้อเสียอยู่เหมือนกันที่เป็น
อืม
dark side ของมัน
ถูก
ด้านมืดของมันนะคะ
ครับ อ่าฮะ
เรื่องที่สามคือเรื่องของกฎระเบียบกฎเกณฑ์กติกา
ครับ
ซึ่งจะเป็นต้องทำกฎหมายให้ทันสมัยรองรับการขับเคลื่อน
อืม
digital economy ด้วยค่ะ
อืมครับก่อนที่เราจะไปในข้อที่สามที่ตอนนี้เป็นประเด็นน่าสนใจคำว่ากฎหมายไซเบอร์ผมอยากให้ท่านผู้ชมรวมทั้งท่านผอเนี่ยได้พูดถึงก่อนว่าแสดงว่าหน่วยงานนี้กำลังจะมีการปูโครงสร้างพื้นฐานสำคัญของระบบอิเล็กทรอนิกส์ในประเทศไทย
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ในส่วนที่รัฐบาลกำลังประกาศในขณะนี้นั้นเราอยู่ในส่วนที่ถือว่าเรียกว่า
อ่า
soft infrastructure เป็นภาษาชาวบ้านนะคะ
ครับ อืมอืม
แต่ว่าเอาเข้าจริงมันคือเรื่องของงานหลังบ้านที่พูดเมื่อสักครู่คือมาตรฐาน
อืม ครับ
เรื่องของการดูเรื่อง security รวมทั้งเรื่อง
ครับ
privacy คือเรื่องการดูแลความเป็นส่วนตัวของประชาชนให้ปลอดภัย
อ๋อ อ่าฮะ
แล้วก็เรื่องของกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องค่ะ
อืม อ่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวสองกับสามนี่มันจะไปเชื่อมกัน
ใช่ค่ะ
นะครับอย่างเช่นตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเราติดตามข่าวสารทั่วโลกรวมถึงในบ้านเราด้วย
ค่ะ ค่ะ
เว็บไซต์ที่นู่นที่นี่ถูกแฮกขโมยข้อมูลนะครับโซเชียลมีเดียก็ใช้งานไม่ได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บ้างก็ถูกอ้างว่าถูกแฮกถูกขโมยข้อมูล
ค่ะ
นี่คือตัวอย่าง
นี่คือตัวอย่างค่ะนี่คือตัวอย่าง
อ๋อ ฮะคือ
แต่ถ้าเราไปดูฝั่งบวกของเขาเนี่ยนะคะ
อืมอืม
เราก็จะพบว่าในปีที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
มูลค่าการโอนเงินรายใหญ่รายเล็กเนี่ย
อืม
รวมกันมูลค่าประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านล้าน
อืม
มูลค่าเหล่านี้เนี่ยถ้าแยกอีคอมเมิร์ซออกมา
อืม
ก็จะเห็นได้ว่าตัวเลขมันก็สูงพอสมควรเหมือนกันนะคะ
ถูก
อาจจะหลายแสนล้านบาท
ครับ
ประเด็นของประเทศเราคือว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงให้มันเติบโตกว่านี้
อืม อ๋อ
ในขณะเดียวกันเราต้องไม่ละเลยปัญหาสังคม เช่น
อ่าฮะ
ทำยังไงให้คนในชนบทเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้ด้วย
ครับ
เขาก็ต้องมีคุณภาพชีวิตเหมือนของเหมือนคนในกรุงเทพคล้ายๆเหมือนคนในเมืองนะคะ
อืม อืม อืม
ก็ต้องดูคู่กันไป
ครับ
แต่ขณะเดียวกันงานหลังบ้านก็ต้องดูแลจัดการให้เรียบร้อยค่ะ
ก็ดูแลด้วยอ๋อเพราะฉะนั้นองค์องค์การนี้ก็คือต้องการอยากให้คนชนบทมีโอกาสเข้าถึง
ค่ะ
การใช้เทคโนโลยีผ่านอินเทอร์เน็ต
ด้วยเช่นเดียวกัน
ขณะเดียวกันถ้ามองในเชิงของเศรษฐกิจธุรกิจคือเขาต้องมีความมั่นคงและปลอดภัย
ใช่ค่ะ
ในธุรกรรมต่างๆที่กำลังจะค้าขายทั่วโลก
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ เช่นเราจะทำอีคอมเมิร์ซเราอยากซื้อขายของ
อ่า ใช่
เราก็คงไม่อยากให้ถูกโกงทางออนไลน์
ถูกต้อง
ไม่อยากให้ใครแฮ็กเข้ามาในระบบของเรา แล้วก็
ใช่
แอบอ้างเป็นตัวเราอ้างว่าเราซื้อของแต่จริงๆไม่ใช่เราแต่เอาชื่อเราไปใช้โกงคนอื่นเป็นต้นค่ะ
อืม อื มอืม ครับ เพราะฉะนั้นเรามีหน้าที่ดูแลตรงนี้
ค่ะ
รวมถึงงานหลังบ้านที่จะเอื้ออำนวยความสะดวกด้วย
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับ ก็มาถึงประเด็นที่น่าสนใจว่าถ้าจะทำได้ก็จะต้องมีทั้งตัวบทกฎหมายที่ออกมารองรับเพื่อให้อำนาจและความรับผิดชอบในการดูแล
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
กฎหมายไซเบอร์ที่เรากำลังพูดถึงตรงนี้ทำไมจึงเป็นประเด็นฮะ
ค่ะ ค่ะ ที่มันเป็นประเด็นเพราะว่าหลาย ๆ คนส่วนหนึ่งนะคะเพราะว่าไม่ทราบมาก่อนว่าจะมีกฎหมายเหล่านี้นะคะเอ่อเรื่องสำคัญที่มาที่ไปตรงนี้ก็คือว่า
อือฮึ ครับ อือฮึ
รัฐบาลจำเป็นต้องทำแบบเหมือนกับระดับนโยบายลงมาข้างล่าง
ครับ
แล้วต้องเร็วด้วยนะคะ ด้วยสปีดที่เร็ว
อือฮึ
เพราะระยะเวลาของรัฐบาลก็ค่อนข้างอย่างที่ทราบอยู่แล้วว่าปีหน้าเราจะมีเลือกตั้งละนะคะ
อืม ครับ ใช่ครับ
ที่นี่กฎหมายพวกนี้ถ้าเรา เราไม่มีรองรับเอาไว้เนี่ยเกรงว่ากฎหมายกว่าจะผ่านได้เนี่ยคงอีกนาน
อือฮึ อืม
ยกตัวอย่างเช่น
อืม
ร่างกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล
อ่า
เป็นกฎหมายสำคัญฉบับหนึ่งแต่รัฐบาลในอดีตเนี่ยเริ่มผลักดันมาตั้งแต่ประมาณปี
ครับ
สี่สิบเอ็ด
อือฮึ
ปัจจุบันปี ห้าแปด ละ
ห้าแปดแล้วนะฮะ
ยังไม่ออกเลยค่ะ
โอ
อันนี้คือสิ่งที่เรากังวลใจ
้ อ่าฮะ
ในขณะเดียวกันเราก็รู้ว่าทิศทางของคนที่ใช้อินเทอร์เน็ตวันนี้เรียกได้ว่าอย่างมือถือเนี่ยนะคะเกือบ
ครับ
เก้าสิบสี่ ล้านเลขหมายละ
โหเยอะกว่าประชากรอีก
ประเด็นคือเยอะมากค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคำถามคือถ้าเกิดภัยคุกคามทางออนไลน์นะคะเกิดการแฮ็กระบบอะไรเยอะๆความเชื่อมั่นจะอยู่ตรงไหน
อืม อืมฮึ อืม อืม
ก็เลยเป็นเหตุผลที่จะต้องมีการมาตรากฎหมายเพื่อทำเรื่องนี้ให้แข็งแรง
อืมฮึ อืม
แต่ประเด็นที่เป็นที่ตกใจอาจจะตกใจด้วยนะคะ
ครับ
คือว่าเอ๊ะคนเวลาอ่านร่างกฎหมาย ซึ่งจริงๆแล้วเป็นแค่ช่วงแรกของการร่าง
อืม ครับ
ยังจะต้องมีการปรับปรุงแก้ไขอีกพอสมควรในชั้นกฤษฎีกาหรือในชั้นสนชก็ตามเนี่ยนะคะ
ใช่ครับ อ่าฮะ
ก็อาจจะมีการพูดถึงเรื่องการให้อำนาจเจ้าหน้าที่เข้าถึงข้อมูล
อ่า
ซึ่งสิ่งที่ต้องน้อมรับความเห็นแล้วก็ต้องเขียนให้ชัดเจนในกฎหมายคือ จะต้องมีการปรับเรื่องของการตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐเข้าไปด้วย จริงๆกฎหมายตัวนี้ตั้งใจเพื่อให้เกิดความเป็นเอกภาพในการทำงาน
อ๋อ
แล้วก็ประสานการทำงานระหว่างหน่วยงานให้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 เขาเรียกว่าไปในทิศทางเดียวกัน
อืม
เพราะว่า
อ่าฮะ
ในวันนี้เวลามันเกิดปัญหาเรื่อง hacking ขึ้นมาเนี่ยนะคะ
อืม
แล้วเราซึ่งมีทีมไทย เซิร์ต นะคะไทย
อืม
Computer Emergency Response Team
ครับ
เป็นทีมที่มีภารกิจหลักในเรื่อง Security เนี่ย
อืม
เราพบว่าการร่วมมือกันน้อยมาก
อ๋อ
เราไม่รู้ว่าปัญหานั้นได้แก้หรือยัง
อ่าฮะอืม
แล้วพอเกิดภัยอะไรขึ้นมาเยอะแยะเนี่ย
ครับ
แล้วจะยังไงต่อล่ะประเทศเรา
อืมครับนี่นี่คือประเด็นที่ทำให้ต้องมีการดูแลตัวบทกฎหมายฉบับนี้
ค่ะค่ะ
ทีนี้หลายคนก็อาจจะไม่ว่าจะรีบอ่าน
ค่ะ
ไม่ว่าอาจจะยังทำความเข้าใจไม่ลึก
ค่ะ
หรือมันอยู่ในกระบวนการขั้นตอนของการจะทบทวนโดยสำนักงานกฤษฎีกาหรือสนช
ค่ะ ค่ะ
ประเด็นก็เลยเกิดขึ้นว่าโอ้อย่างนี้ต่อไปเนี่ยมือถือผมอีเมลผมนะฮะไลน์
ค่ะ
เฟซบุ๊ก ผม
ค่ะ
ก็จะมีเจ้าหน้าที่ทางการมาตรวจสอบโดยที่
ค่ะ
ถ้าไปเปรียบเหมือนการตรวจสอบคดีอาชญากรรมทั่วไปก็ต้องมีหมายศาลแต่อันนี้ไม่มีเลย
ค่ะ
นี่เป็นประเด็นที่คนสับสนหรือไม่เข้าใจ
ใช่ใช่ค่ะ คนอาจจะกังวลใจแต่จริงๆในตัวร่างกฎหมายในที่สุดต้องมีการพูดเรื่องพวกนี้ให้ชัดเจนนะคะเพื่อจะได้ไม่ตื่นเต้นตกใจ
อ่า อ๋อ อืม
และพร้อมกันนั้นก็จะไม่ต้องมีกฎหมายอีกฉบับหนึ่งออกมาคู่กันคือร่างกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล
ฮะ ซึ่งยืนยันว่าต้องมี
สำคัญมาก สำคัญมากใช่ค่ะกฎหมายตัวนี้มันจะคุ้มครองเรื่องการรักษาความลับของคน
สำคัญมากด้วย ครับ
ซึ่งต้อง balance กันนะคะค่ะ
อืมอืมยกตัวอย่างเช่นถ้าผมสงสัยคนนี้และผมจะเข้าไปตรวจสอบแต่ก็มีกฎหมายเมื่อสักครู่ที่ท่านผอ.พูดถึงเพราะฉะนั้นมันจะทำงานกันยังไงฮะเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ต้องมีเหตุจำเป็นสงสัยและเกิดเหตุอะไรอะไรบางอย่าง
อ่า อืม
จึงจะสามารถทำได้และต้องตรวจสอบการใช้อำนาจโดยศาลก่อนนะคะอันนี้จึงสามารถทำได้โดยหลักการนะคะ
อ่าฮะ โดยหลักการ
ทีนี้ประเด็นคือว่าในทางกลับกันก็มีกฎหมายตัวหนึ่งบอกว่าต้องมีความแข็งแรงในการดูแลข้อมูลส่วนบุคคลด้วย
อืม อืม อ่า
ผู้ประกอบการต่างๆที่ณขณะนี้เก็บข้อมูลลูกค้าไว้เนี่ยต้องอย่าแชร์กับใครนะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
จะต้องมีกฎเกณฑ์กติกาบางอย่างกันค่ะ
อืมครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเราพูดถึงสถาบันการเงินก็คือธนาคารอย่างเงี้ย
ค่ะ
มีลูกค้าอยู่เยอะเลย
ค่ะ
คุณก็ต้องดูแลให้เกิดความมั่นคงกับปลอดภัยครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
แสดงว่าตัวกฎหมายฉบับนี้ถ้าเรามองในเรื่องของความมั่นมั่นคง
ค่ะ ค่ะ
และก็มั่งคั่งในเชิงของการทำเศรษฐกิจธุรกิจ
ค่ะ
และก็ข้อข้อมูลการค้าก็ถือว่ามีมุมที่ดี
ค่ะ มีเป็นเป็นเงื่อนไขสำคัญอันหนึงด้วยค่ะในเเรื่องของกรอบ
อืม
เอ อี ซี สองศูนย์หนึ่งห้า ที่เรา
อ๋อใช่
จะมีผลกับเราเร็วๆนี้นะคะจะเห็นได้ว่ารัฐบาลสิงคโปร์เพิ่งประกาศเมื่ออาทิตย์นี้นี่เองว่าจะจัดตั้งหน่วยงานที่คล้ายกับเราเลยคือ National Cyber Security Agency ในเดือนเมษายนที่จะถึงนี้
อืม ใช่ ถูก อืม อื
แปลว่าทุกประเทศนั้นกำลังยกระดับให้ความสำคัญในเรื่องนี้อย่างจริงจังเพราะตอนนี้ภัยคุกคามเนี่ยมันมาจากทั่วทิศทั่วทางนะคะ
ม ครับ ใช่ครับอืม
ซึ่งเกิดจากไหนเราก็ไม่รู้
อืม
อาจจะเกิดในประเทศหรือเกิดจากประเทศอื่น
อืม
เอาระบบบ้านเราเป็นเครื่องมือในการ
อืม
แฮกคนอื่นก็เป็นได้
อืมฮึ
ทีนี้อันนี้ก็ต้องทำความเข้าใจกันแต่เมื่อพูดแล้ว
อ่าฮะ ครับ
ไม่อยากให้ตกใจค่ะเพราะว่าจริงๆมันก็มีสิ่งที่เราสามารถดูแลตัวเองได้ในระดับหนึ่งเช่น
อืมฮึ ครับ
ในโซเชียลมีเดียที่เรากำลังใช้กันเยอะแยะมากมายนะคะเราเปิดเผยตัวตนของเราเยอะแยะเนี่ยอยากให้ระมัดระวังด้วยอยากให้ตั้งรหัสผ่าน
ใช่อ่าฮะ ถูกต้องเลย อ๋อ
password ที่เปลี่ยนบ่อยๆ
อ่าฮะอืมครับ
ค่ะดูแลตัวเองกันด้วยค่ะ
ฮะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เราก็ทราบกันดีใช่ไหม
ค่ะ
ชอบถ่ายชอบพูดชอบแชร์
ค่ะ
แต่พอวันหนึ่งบอกว่าข้อมูลฉันหายหรือมีคนมาขโมยไปอันนี้เราเรากลับไม่นึกถึงเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ๋อฮะ
อย่างไรก็ตามก็อยากจะเรียนนะคะว่าการผ่านร่างกฎหมายแต่ละขั้นตอนนั้น
ฮะ อืม อืมฮึ ครับ
ยังอาศัยเวลาอีกสักพักใหญ่
ครับ
และก็จำเป็นต้องรับฟังความเห็นตลอดเส้นทางนับจากนี้ไป
อืม อืม
ก็เพราะฉะนั้นความเห็นของพวกเราทุกคนเนี่ยมีความสำคัญมากและมีคุณค่าที่ฝ่ายรัฐต้องน้อมรับเอาไว้แล้วก็
อืม อืมอ่าฮะ อืม
นำไปปรับปรุงแก้ไขร่างกฎหมายให้เหมาะสมที่สุดสำหรับประเทศเราค่ะ
ครับ อืมถ้าผู้อำนวยการมองว่าถ้ามีการแก้ไขแล้ว
ค่ะ
ฟังจากทุกเสียงทุกสิ่งแล้วออกมาใช้งานแล้ว
ค่ะ
มองไปไกลเลยครับว่ากฎหมายฉบับนี้จะช่วยประเทศไทยด้านไหนบ้าง
จะช่วยสร้างความเชื่อมั่นค่ะ
ความเชื่อมั่น
ว่าถ้าเราใช้อินเทอร์เน็ตแล้วเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ย
อืม
มีคนช่วยดูแล
อืม
ป้องกันปัญหาให้เราค่ะ
อืมนี่คือหัวใจของโจทย์นี้เลย
นี่คือหัวใจค่ะ
อ๋อถ้าใครมองไปไกลจะเห็นหัวใจข้อนี้
ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นระหว่างทางยังคงมีการทบทวนอะไรพูดถึงได้อยู่
ค่ะค่ะใช่ค่ะ
นะ และในอนาคตท่านผอมองว่าถ้าถ้าเราสามารถมีทุกอย่างครอบคลุมได้แล้วเนี่ยเอาละปัญหามันอาจจะไม่หมดไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ลดมันได้
ค่ะ
เท่ากับว่าต่างชาติจะเชื่อถือเราด้วยหรือเปล่า
ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะในวันนี้ถ้าเราไปดูตัวอย่างของบางประเทศนะคะเช่นกลุ่มภูมิภาคอเมริกาเนี่ย
อ๋อ ครับ อืม
เขาจะมี industry หรือภาคอุตสาหกรรมเช่นธนาคารรวมตัวกันเหนียวแน่นในเรื่องพวกเหล่านี้นะคะ
ครับ อืม อืม
แล้วก็ดูแลกันเองนะคะ
อืม
รัฐก็จะลดภาระในการดูแลลงไปได้ค่อนข้างมากเป็นกลุ่ม
ครับ
industry ทางภาค แบงก์เนี่ยจะบอกว่าถ้าจะจัดซื้อจัดจ้างแล้วก็ให้มีใครดูแลเรื่องเทคโนโลยีให้
อ่าฮะ อืม
จะต้องมีเงื่อนไขในเรื่อง Cyber Security ยังไงบ้างจึงจะเข้าข่ายที่จะสามารถจ้างบริษัทนั้นได้
อ๋อ อ๋อ
อย่างเงี้ยเราก็อยากจะให้เกิดขึ้นในประเทศเราเหมือนกัน
ฮะฮะ ครับเพราะฉะนั้นต่อไปนี้มันจะเป็นเกณฑ์มาตรฐานสากล
ค่ะ
ถ้าบริษัทที่จะเข้ามาดูแลความปลอดภัยของข้อมูลนี้ต้องเป็นไปตามเกณฑ์นี้
ค่ะค่ะ ค่ะ
นั่นก็หมายความว่าเรายกระดับขึ้นสู่นานาชาติอย่างสมบูรณ์แบบ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็เพื่อให้เขากำกับดูแลกันเองนะคะรัฐจะได้ลดบทบาทตรงนั้นลงไปในการรัฐก็อยู่ในฐานะเป็นเหมือนฝ่ายสนับสนุนให้มีความแข็งแรง
ครับ ครับ อืมฮึ อืม
และพร้อมช่วยเหลือเมื่อเกิดเหตุการณ์อะไรก็ตามที่ไม่พึงประสงค์ขึ้นมาค่ะ
อืม ครับอยากจะบอกท่านผู้ชมที่กำลังชมกันอยู่บางคนบอกว่ามันอาจเป็นเรื่องไกลตัว
ค่ะ
บางคนเนี่ยใกล้ตัวมากก็ต้องทำงานผ่านเรื่องพวกนี้ว่าขอให้มั่นใจในกฎหมายตัวนี้ยังไงครับ
ค่ะ ขอให้มั่นใจในกฎหมายตัวนี้นะคะว่าออกขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจะเป็นเหมือนโครงสร้างพื้นฐานทางกฎหมายที่สำคัญที่จะก่อให้เกิดความเชื่อมั่นและทำให้เราสบายใจในระดับหนึ่งว่ารัฐให้ความสำคัญในเรื่องนี้ในอนาคตนั้นเราไม่รู้หรอกว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้างบนโลกออนไลน์
อืม ครับ
แต่อันนี้คือสิ่งที่รัฐกำลังดูและมองไปข้างหน้าและป้องกันปัญหาให้เราล่วงหน้าแต่รัฐเองก็ต้อง
อืม อืม
มีกระบวนการที่ต้องรับฟังความเห็นไปตลอดเส้นทางเพื่อให้กฎหมายนี้ออกมาแล้วเป็นประโยชน์กับประชาชนและสังคมไทยมากที่สุดนะคะ
อืม อืม ครับชัดเจนนะครับท่านผู้ชมครับนี่คือเดินหน้าประเทศไทยซึ่งวันนี้เราไฮเทคพอสมควรนะครับเพื่อทำให้เห็นว่ากฎหมายฉบับนี้มีความสำคัญและจริงๆแล้วมันเป็นการต่อยอดเพื่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานความมั่นคงและปลอดภัยของข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ของคนไทยทุกคนที่เชื่อมต่อกันทั่วทุกมุมโลกด้วยนะครับและทั้งหมดนี้คือเดินหน้าประเทศไทยในวันนี้ ผมบัญชาชุมชัยเวชและท่านผู้อำนวยการต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ